สนับสนุนโดยกระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์ นมตราหมีโก ผลิตภัณฑ์เยลลี่ตราโยโย่
ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ TeamBee ครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ บีคือเป็นคนค่อนข้างมี sense ว่าคนเนี้ย ทำได้แน่นอนอะ ไม่ใช่แบบเลือกมาแล้วงงๆอย่างที่บอกอะอย่างทีมอื่นเขายังงงๆแต่เราชัดเจนมากๆว่าเราไม่งงนะฉันเลือกแล้ว
ก้มมองกระต่ายสิครับ เอาแนบไว้แนบไว้
สวยสวย
ปากแดง ฟันก็ดัดเหล็กมันดูเยอะไปหมดอะ
เข้าไปได้ใกล้แค่ไหนเนี่ยเข้าไปได้อีกปะ ได้อีกโอเค
อย่าพูดนะ
เอาทำไมเข้าได้อ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เออคุณบีเชิญกลับมาตรงนี้
เชิญกลับมาให้ให้แค่นี้ฮะให้แค่นี้
บอกว่าเดินเข้าไปได้
ก็คุณบอกว่าได้อ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ข้อผิดพลาดของวีนะที่เดินไปหน้าจอเพราะบีถามคุณแล้วเดินได้ไหม แล้วเขาบอกเดินได้ก็เดินแค่นั้นเอง
เขาก็เดินไป
ก็เดินไปเลย ไม่ใช่ความผิดชนะ
mentor เชิญครับ
กรุ๊ปเลยกรุ๊ปก่อนของงูด้วยค่ะใครอยู่ตรงไหน position ไหน จัดการไม่เป็นไรอย่ากลัวไม่เป็นไรโอเคมันเป็นแบบนี้แหละนี่คือการแข่งขันอยู่ต้องทำใจไว้
พาตรงนี้ค่ะ โอ้ยใจเย็น
โอ้ my god หลับตา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนุ่มมากเลย
ไอ้น้องที่อยู่ตรงกลางอะ ที่ไปเปลี่ยนสีผมอะแล้วแบบ ดูตลกไหมอะสีผมอะดูไม่สวยเลยอะ ดูเป็นกระเทยมากเลยดูเป็นกระเทยเลยอะ
No ติชาหลับ
โอ้ที่ที่ที่อย่าดึงน้ำหนักทางหนู
หนูกรี๊ดเสียงดังมากเลยหนูหมดความ professional ตั้งแต่กรี๊ดตั้งแต่ครั้งที่สามแล้วมั้งหนู
บีเนี่ยเขาจะพลาดใน ในจุดที่เขาไม่ได้มองภาพ ที่ถ่ายแล้วสนใจแต่อยู่หน้าเซตเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นเลยว่ารูปของเขาเนี่ยไม่ได้เลยผมแต่ละคนกระเซิงของน้องลิลลี่เนี่ยกระเซิงมากน้องแพรวก็โผล่แต่หัวดูเป็นกระสือมากเลย น้องจีนั่นก็โดนโดนงูเนี่ยบีบอยู่อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ ตายตาย
นี่มันไปแล้ว ช่างมันปล่อยมัน
ช่างมันปล่อยมันไป
พี่บีไม่ไหวแล้วพี่บีไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อย หนูไปแอบหลัง
มันมันไม่ได้เพราะมันโดนไอ้นี่มันโดนไอ้นี่ กดอยู่ไงไอ้งูอ่ะ
พี่จีทิ้งมันหนักมันหนักมาก
เฮ้ยมันรัดพี่ก่อนมันรัดคอน้องมันรัดคอน้อง มันรัดคอน้องมันรัดคอน้อง
โอ้ ขนลุกไปหมดเลยอะ อ๋อชีออกมาไม่ได้
ชีออกมาชีกำลังโดนนี่นี่อยู่
ชีโดนออกมางูเข้าไปข้างหลัง
โอ้โห นี่แค่ challenge อันแคมเปญอันแรกนะก็ยาก
ยากมาก
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดฝันเห็นงูรัดแสดงว่าแบบจะเจอเนื้อคู่ใช่ป่ะ นี่งูรัดเลยจ้ะรัดแบบอย่างเงี้ยเลย แสดงว่าหนูใกล้จะเจอแล้วหนูว่าหนูจะเจอพรุ่งนี้แน่เลยเนื้อคู่หนูต้องตัวใหญ่หรือเงี้ยหรือไม่ก็แบบต้องแบบ รวยอะกระเป๋าหนักเกี่ยวป่ะ
เหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับ
ขอมั่นใจอย่าหน่อยจับคอมันสิจับคอ
เร็วเร็วเร็วบีออกมาสิบีออก บีออกสิ
เบียดกันไว้เบียดกันไว้เบียดกันไว้
ขอตา positive
สวย
อ๋อสวยมาก สวยมากแพงมากอย่างกับหนังสือต่างประเทศ
สวยได้ไง ดูเป็นกระสืออะเห็นแต่หัว สวยได้ไงแล้ว สวยดูสิเป็นกระสือเนี่ยไม่ได้เลย position ภาพนั้นไม่ได้เลย ตาย group shot เนี่ย B ตาย TeamBee ตาย
เหลืออีกสี่นาทีนะครับ
ข้างหลังโอเค
หัวหัว
หัวทางนี้หัวทางนี้
หัวนะ
มั่นใจ
หนึ่งสองสามจับด้วยประคองด้วยจ้ะน้องประคอง
ไม่อีกวาน่าไม่กลัวเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วไม่งูกลัวขนาดนั้น
อืม ตลกไหมแปลกเนาะ
แปลก
อย่านิ่งค่ะมือลูบไปเรื่อย
ๆมือลูบเออเหมือนลูบหมาเหมือนลูบขนหมาอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยเขาเลื้อยปล่อยเขาเลื้อยเขาเลื้อยไปไหนเราหันไปทางนั้น
สวยสวยมากสวยมาก
สวย
ปล่อยเขาปล่อยเขาเลย
ลืมตาโฟกัสช่างมัน
หลับตาได้หลับตาได้ อีกมือหนึ่งลงอีกมือหนึ่งลงหลับตาไป
ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคสวยสวย
โอ้ยน่าน่าน่า
ขอพัดลมด้วยค่ะขอพัดลมขอพัดลมหายไปไหนพัดลมหายไป
มีพัดลมด้วยอ่ะ
เปลี่ยนมุมหน้าบ้าง
เปลี่ยนมุมหน้าบ้าง
เอามือมือหนึ่งยกมาอย่างนี้ยกมาอย่างนี้อ่า action
โอ้โหติช่ามันเลิศมากมันอยู่บนหัวแบบ อย่างเงี้ย
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วยสีผมอะ ไม่ได้ช่วยน้องเลยแต่ตัวอีกัวน่ามันช่วยเขามากเลยทำให้เขาดูสวย สง่า พี่รู้สึกว่าเออ ช็อตนี้กูตายว่ะ
สองนาทีนะครับกับแมงมุมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
พอแล้วค่ะแมงมุม
มาแล้วเหรอ
อย่ากลัวมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่กลัวมันไม่ทำอะไรเลย
คิดว่ามันเป็นอย่างอื่นสิเพราะว่าเรากลัวมันอะคิดว่าเป็นแบบเน็ตติดผมอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้ก็ได้
เวลามุกมุกเบาๆพอ
แมงมุมของคริสเนี่ยพี่คนที่เป็นคนให้เป็นคนปล่อยสัตว์อะค่ะคริสจะไปบอกเขาว่าพี่มันปีนบนหน้าบนหัวบนตาอย่างนี้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ขนมันอันตรายมากห้ามแต่พอ TeamCris เสร็จทั้งทีมพี่เกดทั้ง TeamBee อยู่บนหน้าหมดเลยหมายความว่าไง
ก็ถ้าหนูไม่กองหน้าหนูก็แพ้กลุ่มอื่นนะ <laughs> จริงๆอ่ะอันนี้คือเรื่องจริง
หมดเวลาครับ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ทันแล้ว
โอ้ my god
กลัวเหรอเก่งมาก
คุณลูกมา
บีต้องบอกเลยว่าบีมั่นใจเด็กทุกคนในทีมและบีคิดว่าน้องๆทุกคนในวันนี้ทำได้ดีมากๆค่ะ
เอาละครับตอนนี้พี่ฟอร์ดกับพี่จอยก็ได้ภาพที่ดีที่สุดของแต่ละทีมแล้วนะครับทีมแรกคือ TeamCris ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยภาพ group shot เนี่ย เข้าใจว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างจะ ยากลำบากที่สุดถ้าให้เลือกจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีไม่มีภาพไหนที่ชอบเลย ในส่วนของที่คิดว่าเป็นรูปที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนที่สุดในหกรูปนี้เนี่ยคงจะเป็นรูปน้องที่ถือจระเข้นางแบบกับสัตว์เนี่ยไม่ได้สื่อสารอะไรกันเลย
เพราะว่านี่คือทั้งสิบห้าคนเนี่ยผมว่าคนนี้กลัวสัตว์ที่ถือมากที่สุดแล้วมัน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 ทำให้งานออกมายากนิดนึง
ทีมต่อไปนะครับ TeamLukkade ครับ
รูปที่วีคที่สุดของรูปนี้เป็นรูปที่ถือกระต่าย จะเห็นได้ว่ารูปนี้เนี่ยมือเขาเนี่ยเหมือนจะขยำอ่ะ ไม่ได้บ่งบอกว่าเขากำลังจะทนุถนอมสัตว์ตัวนี้อยู่เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเหมือนภาพที่เหมือนถ่ายเล่นที่บ้านใครๆก็ทำได้ก็ถือกระต่ายแล้วก็ถ่ายอย่างนี้เราต้องเราต้องอย่าลืมว่านี่คือการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโพสยิ่งแปลกยิ่งยากเท่าไหร่เนี่ยมันมันยิ่งจะทำให้รูปนั้นมีมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ น้องที่เป็นแมงมุมเนี่ย อันนี้สวยมากรูปนี้สวยมากเลยเพราะว่าแมงมุมเนี่ยอยู่ที่ไหล่ ก็น่ากลัวแล้วนะฮะแต่อันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ใบหน้าเขาเลยแต่รูป กลุ่มก็ถ้าไม่ไม่จำเป็นต้องเลือกเนี่ยจะไม่เลือกเลย
และทีมสุดท้ายนะครับ TeamBee ครับ
ทีมของ บี อาจจะเป็นโชคของ บี ก็ได้นะครับที่ได้เป็นคนสุดท้ายคือตัว mentor เองเนี่ยค่อนข้างจะฉลาดตรงที่ว่าเขาทราบว่าสัตว์ตัวไหนเนี่ย manage ยากที่สุดเขาใช้เวลากับสัตว์ตัวนั้นมากที่สุดก็คือตัวอีกัวน่าแล้วก็รูปนี้ก็เป็นรูปที่สวยที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าสีผมนะครับสีปากของนางแบบแล้วก็สีของอีกัวน่าที่ทำให้รูปนี้เนี่ย มันเป็นเฟรมที่สวยมากนะครับรูปนี้วีคที่สุดก็คือกระต่ายเหมือนกันการจัดการกระต่ายพี่ฟอร์ดไม่เข้าใจว่าทำไมอุ้มกระต่ายแล้วต้องทำตัวน่ารัก รูปกรุ๊ปถ้าไม่จำเป็นต้องเลือกก็จะไม่เลือกนะครับ <laughs> รูปกรุ๊ปคือค่อนข้างจะยาก
เอาละครับ ทีมไหนที่ถ่ายรูป Beauty Shot ได้ดีที่สุดครับพี่ฟอร์ด
จะบอกว่าเป็นการตัดสินที่ค่อนข้างจะ ลำบากใจนะครับเพราะทุกๆรูปเนี่ยสูสีกันมากคิดว่าทีมที่ชนะจะเป็นทีมของ คุณบีน้ำทิพย์ครับ
ของจริงมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะอะให้มาดูกันตอนทำแคมเปญดีกว่าแล้วเป็นไงชนะ
การเลือกจระเข้คือ ไอ คิว ต่ำที่สุดแล้วอะ นี่คือการแข่งขันมันเริ่มแล้ว ฆ่าคือฆ่าใครตายช่างมัน